สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครูเบนแล้วก็คุณแม่ขออนุญาตถามชื่อนะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อเพน
อ๋อคุณแม่เพ็ญอ๋อคุณแม่เพ็ญเป็นไงครับแม่ได้ข่าวว่า ได้โชคได้ลาภกับปู่เยอะเลยใช่ไหมครับงวดในงวดที่ผ่านมา
ค่ะ ก็เยอะหลักแสน
อ๋อครับทำยังไงถึงได้มีโชคมีลาภกับปู่ในงวดที่ผ่านมาครับแม่
อ๋อ ดู เนี่ย YouTube ของน้องนิวนี่แหละ <laughs> ก็อธิษฐานจิต
ครับผม
ได้ตรงนี้ไปเนี่ย
อ๋อได้ตรงนี้ไปได้บูชาตรงนี้ไป
ลูกแก้วว่านสาวหลง
ได้ไปประมาณ3 วัน
ครับ
เป็นหนี้สินไม่มีทางออก
ครับ
เลยตั้งจิตหาปู่ว่าตั้งจิตในโทรศัพท์ของน้องนิวนั่นแหละ
ครับ
ในช่อง YouTube แบบว่าถ้าลูกเคยเป็นมีบุญวาสนาอนุญาตนะปู่
ครับ
เคยมีบุญกับปู่หรือเป็นลูกเป็นหลานปู่
ครับ
ขอให้มีทางออก
ครับ
แล้ว เป็นหมอนวดนะคะ
ครับ
แล้วพอดี คนที่นวดขอเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็เลยดูในไม่รู้ช่องไหน ตอนนั้นเพราะมันรีบไงกลัวเขาจะหาว่าเราเล่นโทรศัพท์
ครับ
มันโผล่ขึ้นมา894นี่แหละ
894
ใช่ เสร็จแล้วก็โอ้ เงินในโทรศัพท์มีไหมเนี่ย มีอยู่600
ครับ
ขอซื้อเลย ซื้อ6กลับ6 ตัวนี่แหละตัวละร้อยละร้อยละร้อย้
หก โอ 894ตรงๆเลย
ค่ะ ได้มาตรงๆ
โอ้ได้มาตรงๆถูกประมาณกี่บาทครับแม่ขออนุญาตถามหน่อยครับ
100 เดียว <laughs> แต่มันได้
โอ้ เยอะอ๋อครับครับผม
ค่ะ
เลยว่าตื้นตันใจอยากจะมากราบมาไหว้ปู่ใช่ไหมแม่
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดลูกถูกนะ จะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะมาไหว้
ครับ
ค่ะพอถูกก็มาค่ะ อย่างที่พูด
อืมครับ
ก็ได้ซื้อของ
อืม
ซื้อผลไม้9อย่าง แล้วก็ซื้อไข่5แผง
ครับ
แล้วก็น้ำ10 น้ำ9แพ็ค
ครับ
แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างซื้อมาถวายกับปู่ด้วยใจเนี่ย
ครับ ครับ
เผื่อปู่จะได้ไปถวายต่อหรืออะไรก็อยู่ที่ปู่
อืมครับ
ถ้าเกิดมาเที่ยวหน้ามาเป็ดมาแล้วถ้าได้ถูกเยอะ
ครับ
ก็จะมาร่วมสร้างร่วมทำ
อืมถ้างวดหน้าถูกอีกก็จะร่วมสร้างอีก
ค่ะ ร่วมสร้างร่วมทำได้มาจากไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าปู่เป็นผู้ให้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับแม่
แล้วก็ จองอะไรนะ
จุดเทียนคำ
จุดเทียนคำ
เสริมดวงวันที่31มีนา
อ๋
เอาพี่เอา
ค่ะ
อ
น้องมาเสริม4คน
โอ้ครับ
ค่ะ แล้วก็ แต่ จะไปบอกบุญกับพี่น้องอีกมาสร้างกุฏ
โอ
อืม
้
ร่วมกับปู่
ครับมาสร้างไว้คนมาปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับแม่
เขาให้ฟัง ใช่ ค่ะ
อืมครับผมวันนี้ไม่ใช่มาแค่แม่คุณแม่คนเดียวมากันเยอะนะฮะท่านผู้ชมเนาะก็คือว่ามีคุณแม่หลายๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมอีกหลายๆคนเลยที่เดินทางมาในวันนี้
มากันเยอะมาก ค่ะ
อืม
นะครับก็ด้วยความที่ว่าปลื้มปิติดีใจนะเนาะ
ดีใจ
ที่ว่ามีโชคมีลาภกับปู่ในงวดที่ผ่านมาก็เลยพากันมาเยอะ
มากันมาเยอะมาแต่เมื่อวาน
อืม อ๋อมาตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่มานอนนี่
อ๋อครับอ๋อนอนนี่เมื่อคืนคุณแม่นอนไหนครับ
<laughs> นอนที่อะไรนะรีสอร์ทนะ
รีสอร์ทใกล้ๆค่ะ
อ๋อรีสอร์ทอ๋อครับ
ค่ะเมื่อคืนฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยโอ้ชุ่ม ชื่นชุ่มฉ่ำไปหมดเลย
เออครับเมื่อคืนคุณแม่มาสวดมนต์อยู่นี่ใช่ไหมแม่
ก็มาทำมาอยู่กับอาจารย์แล้วก็มาสวดมนต์อยู่ สวดไม่เยอะหรอก
ครับอ๋อก็
สวด คาถาเงินล้านอะไรอย่างนี้เพราะมันดึกแล้วเนาะ
ครับ อ๋
ใช่ค่ะ
ดึก
อครับก็ถือว่าเป็นการเสริมไปในตัวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมคุณแม่ก็คือเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับแม่ขออนุญาตถามอีกนิดนึง
ชลบุรี
อ๋อชลบุรีอู้ไกลอยู่นะ
ไกล
ชลบุรีเนาะ
มาจากชลบุรี
คุณแม่ 400-500 โลเลย
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
มาก็มาออกแต่เช้าก็มาถึงนี่ตอนบ่ายก็โชคดีที่เจออาจารย์
อืม ครับ อืมครับก็คือหลักๆคุณแม่อธิษฐานว่าจะใกล้ขนาดไหนถ้าถูกโชคลาภ
ค่ะ จะใกล้หรือไกลใช่
จะใกล้หรือไกลก็จะไปให้ได้
ค่ะ
อืมอ่ะคุณแม่ก็คือคุณแม่อธิษฐานผ่านกล้องแอดมินนี่ใช่ไหมแม่
ใช่
โอ
แล้วก็กดติดตามเมื่อใดจะขึ้นเมื่อใดจะขึ้นเมื่อใดนะที่ตำหนักปู่จะขึ้นสักทีของน้องนิวอะไรอย่างเงี้ยก็คอยอธิษฐานตลอดแล้วก็กดติดตาม
้ อ๋อ ครับ อืมครับครับแม่
ไปช่องนู้นช่องนี้มันก็ดูกับมันผ่านๆนะแต่ว่าตรงนี้คือไม่ได้ผ่านเลยคือดูอย่างดูแล้วก็กดติดตามกดติดตามอะไรอย่างเหมือนว่า
ครับแม่ ครับ อื ม
เหมือนเป็นพี่น้องเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกนะ
อ๋อครับครับแม่
ใช่
ครับเนาะทีนี้คุณแม่ก็เลยตั้งใจจะนำผลไม้สิ่งของหลายๆอย่างนี้มาถวายให้กับปู่ท่านเนาะก็เคยเดี๋ยวเราเริ่มถวายกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
แต่สิ้นเดือนก็จะมาเรียนเป่าอีกนะ
ครับผม โอ
ค่ะ
ถ้าใคร
้
พอดีแม่มาเป่าแล้วแกดีขึ้น
อยาก
ครับ
ทั้งคู่เลยทั้งแฟนทั้งเนี่ยมาเรียนเป่า
ครับ ครับมาเรียนเป่าก็คือพาครอบครัวมาปัดเป่าแล้วก็มาเรียนด้วย
ค่ะมาเรียน
อืมครับผม
คือศรัทธานะคะ
ครับครับแม่
ถ้าใครศรัทธาก็มานะคะถ้าใครอยากปังก็มา
ครับครับผม
ค่ะถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามน้องนิวไว้
อืม ครับครับแม่เนาะ
ใช่
เออแล้วก็คุณแม่นี่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะมาร่วมพิธีจุดเทียนคำอีก
มา ค่ะจุดเทียนคำ
อ๋อเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกเนาะแม่เนาะ
จุดเทียนคำก็
<chuckles>
ก็คือ
มา
ในการจุดเทียนคำเสริมดวงอาจารย์ปู่ก็อยากจะเสริมให้ปังๆเลยก่อนวันหวยออก
ครับ
วันที่31มีนาคม
ครับผม
พี่น้องท่านไหนนะคะอยากจะมาร่วมอยากจะมาเข้าพิธีอยากจะมาสวดมนต์เสริมดวงสะเดาะเคราะห์
ครับ ครับ
ก็เชิญมาได้เลยนะคะที่อาสมโรคยา
ครับ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพิธีโบราณ
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะ
ครับผม
จะมีการไลฟ์สดให้เราได้น้อมจิตสำหรับผู้ทางไกลถ้าใครมาไม่ได้หรืออยากจะเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาร่วม
ครับ
มาได้เลยเราจะเป็นพิธีกรรมแบบโบราณ
ครับผม
นะเป็นเทียนขี้ผึ้งแท้โบราณ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการแบบของบรมันณเกาะเศรษฐีแห่งนี้
ครับผม
นะคะ แล้วในการบูชาดวงนะคะขี้ผึ้งแท้
ครับ
100% ที่เขียนชื่อเราติดในฐานเกาะเศรษฐีเนี่ยนะคะบูชานะคะบูชาดวงละ299 บาทครูเป็นเจ้าภาพทั้งวันเลยเจ้าภาพอาหาร
ครับ โอ้ ครับ
นะคะพี่น้องมาได้เลยจะมีตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึง4 ทุ่ม
ครับ
ถ้าเริ่มจุดธูปเนี่ยจุดเทียนเสริมดวงตั้งแต่1 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มแล้วก็วันนี้นะคะครูเบนก็ขออนุญาตคุณแม่ว่าคุณแม่คะเวลาที่เรามีโชคลาภอะค่ะ อยากจะแบบว่ามีการไลฟ์สดให้พี่น้องที่อยู่ในคลิปที่อยู่ในไลฟ์ให้ร่วมจิตน้อมจิตเหมือนกับคุณแม่ที่ได้อธิษฐานจิตผ่าน YouTube ผ่านไลฟ์แล้วเราก็ได้โชคได้ลาภเดี๋ยววันนี้เราก็มาน้อมจิตแล้วก็มาบูชาปู่ได้โชคได้ลาภกันทุกๆคนนะคะ
ครับ ครับครับแม่
โอเค
ครับเอา
งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาร่วมเลยนะคะแล้วก็แม่ก็จะมีเลขอยู่ในใจ
ครับ
ที่ได้กับแม่ชีเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่พบพานกัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราบูชาปู่แล้วเราก็จะมาบอกเรากันเนาะ
อืมมีเลขอยู่ในใจ
ค่ะต้องถามแม่ชี
<chuckles>
นั่นได้โอเค
ครับผม
ต้องถามแม่ชี
ครับไปเดี๋ยวเราเตรียมพิธีกันเลยเนาะแม่
ทีนี้เดี๋ยวครูเบนเชิญพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราร่วมด้วยกัน
ค่ะ
ที่นี่คืออาจารย์ปู่ท่านจะรักษาเรื่องของ มลพิษ ท่านจะให้เราพนมมือแล้วก็อธิษฐานจิตเลยไม่ต้องจุดธูปเพราะว่าเรารักษาเรื่องของสุขภาพเงี้ยด้วย โอเคไปเลยค่ะพี่น้อง
เชิญค่ะคุณเบน
มา
เชิญเชิญ
เลยค่ะพี่น้องอุ้ยนี่น้อมจิตทางออนไลน์ก็ปังเหมือนกันนี่คุณแม่น้อมจิตทางออนไลน์ปังหลักแสนเลยมาค่ะพี่น้องมา
นะครับท่านผู้ชม <chuckles> ครับ ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันกับปู่ปู่ท่านก็จะดลบันดาลให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝนไม่ตกแล้ว
อยู่ที่ศรัทธานะครับอยู่ที่ความคิดของเราถ้าเราคิดดีทำดีนะครับเราก็จะได้ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอเค ได้ คุณแม่เจ้าภาพอธิษฐานจิต
อืม
เข้ามานั่งที่
มีไฟแช็กไหมเผื่อใครจะไปขนมลาวขนมไทยวันเนี้ย
ขนมขนมไทย
ปัง
เผื่อมีคนไป กินขนมลาว
มาตา
อ่ะ
เอาไปนั่ง
มีใครมีไฟแช็กไหมคะ
อ๋อมี เบนคิดดังก็เลยเอามาสองอัน
พี่ทำจุดได้เลยจ้ะ จุดเลย
นะครับวันนี้ก็มีคุณแม่หลายๆท่านก็เดินทางมากันเยอะนะครับแล้วก็หลายท่านเลยนะครับยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็
เผื่อได้ไปขนม
FC ทางช่องนะครับอธิษฐานจิตเอานะครับใครอยากมีโชคมีลาภอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากมีการงานที่ดีอธิษฐานปู่ขอปู่ได้เลยนะครับนี่นะครับ
อ่ะพี่น้องนะคะตั้งจิตตั้งใจเลยนะคะ
ปู่อนันต์นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวคุณเบนจะกล่าวนะคะคำประสิทธิ์วาจาสิทธิ์แล้วก็ เปิดทางดวงเปิดทางโชคให้กับพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมันจะมีคำบทใหม่เดี๋ยวเอาสวดนี้รวมกันก่อน เดี๋ยวครูเบนจะนำกล่าวนะคะขออนุญาต นะคะ พี่น้องทั้งหลายเราจะนำกล่าว เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์สายธรรมนะคะได้จุดธูปนะคะเป็นธูปนำโชค เราจะได้มีเรา ปู่ท่านจะชอบสวดมนต์นะคะเดี๋ยวเราจะร่วมสวดมนต์ถวายแล้วก็ขอพรนะคะเดี๋ยวครูเบนจะขออนุญาตเป็นต้นเสียงนะคะ ทีนี้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาพญานาค
นาคาพญานาค
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นางพญา
นางพญา
นาคินี
นาคินี
อนันตวดี
อนันตวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สาธุสาธุ ที่ทุกท่านน้อมจิตน้อมใจนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะนำกล่าวประสิทธิ์ประสาทนะคะสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิทธิชัยไกรบวรนาถคือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎียกกรชุรีขึ้นไหว้นบในไตรภพอนันต์อันข้าพเจ้าจะก้มเกล้าไหว้ครูพุทธเจ้าอันล้ำเลิศในโอคาสงสารข้าพเจ้าขอเพื่อนคุณไหว้คุณพระอภิธรรมอันเลิศล้ำทั้งเจ็ดคัมภีร์ข้าพเจ้าขอยอนกรชุรีไหว้คุณพระสงฆ์จนทุกทั่วพระองค์อันมีพัญญาโกณทัญญะอรหันตเถระเจ้าพัฒนมุนีมหาเถรศรีสัทธาจุฬามณีลงกาทีพทั้งเถระพุทธภาจารย์แห่งสุวรรณพิงคารและพุทธภาจารย์ทั้งหลายนั้นด้วยใจจำนงอันบวรข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดาข้าพเจ้าจะขอ ครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอนข้าจะขอพรประสิทธิ์ข้าจะขอไหว้เทพยดานาคีนาคาที่รักษาทุกทิศ เทพอันทรงฤทธิ์ที่สิทธิทั้งผองสิบนิ้วของข้าเลี้ยงที่ต่างทั่วแทนทองนองตาทั้งสองคือประทีปภัยพันธถวาย ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลายจงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัยขอสรรพสิ่งอะไรจงไกลพ้นขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์ ประการหนึ่งส่วนข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาอาจารย์ศิษย์อันมีฤทธิ์อันมากเข้ามาอยู่ในปากข้าพเจ้าขอให้ประสิทธิ์จงขลังตามพุทธท่านสั่งสอน สิทธิวาจังสิทธิกมังสิทธิลโภชัยยเตสิทธิวาจังปัสสิทธิมีสีโรเมพุทธโรเสโถนเตพุทเตทิสาพุทธคุณังทัพพนังสักนังปุปุตยุพุทธังสิทธิวาจังปัสสิทธิเมธรรมังสิทธิวาจังปัสสิทธิเมสังฆังสิทธิวาจังปัสสิทธิเมสัพพพุทธานามามิหัง ชยสทธิพระวันตุเต
สาธุ
ให้ทุกท่านกล่าว <coughs> ตามครูเป็นนะคะ นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะพยาอนันตนาคราช
นะพยาอนันตนาคราช
นะเมตตาจิต
นะเมตตาจิต
ทุสะมานิ
ทุสะมานิ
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 นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะพยาอนันตนาคราช
พยาอนันตนาคราช
นะเมตตาจิต
นะเมตตาจิต
ทุสามานิ
ทุสามานิ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทีนี้ให้ทุกท่านกล่าวนะคะในสิ่งที่เราปรารถนา นะคะ สาธุสาธุสาธุปู่อนันตนาคราช วันนี้คุณแม่เพ็ญและพี่น้องเศรษฐีใจบุญที่ได้เดินทางมาทุกทิศทุกทาง ได้มาน้อมจิตน้อมใจ ถวายผลไม้9อย่างน้ำคุณแม่เพ็ญได้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภในการอธิษฐานจิตขอปู่ จงเมตตาประทานพรประทานทรัพย์ประทานโชค พี่น้องที่ได้มาที่เกาะเศรษฐีณอาสมอโรคยา ก็ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นเศรษฐีใจบุญหนุนนำผู้คนต่อไป กินไม่ไหวใช้ไม่หมดคำอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาล สติปัญญาญาณแจ่มใสสว่างไสว และไร้ขอบเขตมั่งมีมั่งคั่งเจริญทรัพย์เจริญสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
สาธุ
ทีนี้ให้เรานะคะทำจิตมั่นๆ อธิษฐานจิตในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็จะพาลอดปู่3รอบนะคะ เมื่อเราอธิษฐานจิตนะคะได้มั่น นะคะแล้วก็ ขอพรปู่นะคะเดี๋ยวเราก็จะลอดใต้ท้องปู่ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่เพ็ญก็ลุกขึ้นแล้วก็นำพี่น้องลอดใต้ปู่ ลอดท้องปู่3รอบ เดี๋ยวคุณเพ็ญจะสวดให้ด้วย ค่ะคุณแม่เดินขึ้นเลยแล้วก็เราก็เรียงต่อกันไป
เศรษฐีใหม่ครับเชิญครับ
ค่ะใครที่เดินทางมาถึง
คุณแม่เข้าไปเลยค่ะลอดใต้ท้องปู่
ก็มาขอพรปู่
ให้ปัง
ลอด
3 รอบ
ท้องปู่3รอบนะคะ เพื่อขอพรปู่นะคะ
เปิดไว้
ณชาลีติชิมพีจมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พระลาพลัง
ใครไม่มีกระเป๋าก็นึกถึงตู้เซฟที่บ้านไว้
สัพเพ ชนะพระวัน
ใครไม่มีกระเป๋านึกถึงตู้เซฟที่บ้านนะตู้เซฟพันล้าน
ธรรมังนำมาทอง
ปู่หัวเราะ
สังฆังนำมาของ เอหิมามะนะโม
หัวเราะได้อร่อยมาก
ยะ นะร่ำนะรวยโอมละรวยมหาละรวยโอมละรวยมหาละรวย32รวย พุทธออนโมออนพุทธออนโมออนนะชาลิติชิมพีจมหาเทโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพรังมามาสัพเพชนาพโหชนาพระวันตุเต ขอให้พี่น้องที่ได้มาปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา นะคะปู่เมตตามากนะคะคุณแม่เศรษฐีเพ็ญมาจากชลบุรีอธิษฐานจิตผ่าน YouTube น้องนิวพารวยนะคะและหลายคนที่อธิษฐานจิตผ่านไลฟ์ TikTok โอมโลคยา นะในขณะที่อธิษฐานขอพรถวายพรปู่ นะคะก็มีความประสบความสำเร็จได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีทางออกของชีวิต
ครับก็เป็นการขอพรปู่นะครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่อธิษฐานจิตแล้วก็ทำการเดินอ้อมปู่ 3รอบนะครับเพื่อที่จะขอพรนะครับให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน
นะคะ เรามาชาร์จพลังมาเสริมดวงมาไหว้ปู่ นะคะที่อาสมโลคยานะคะ พี่น้องก็มาขอพรปู่ มาไหว้ปู่นำผลหมากรากไม้มาอธิษฐานโมทนา
นะครับทางด้านสุขภาพแล้วก็มีโชคมีลาภ นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชม
กับเศรษฐีที่ปลูกใต้
กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ
หลัง ก็ได้มากล่าวสัจจะวาจา
ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ 1แชร์
มาขอของปู่
นะครับกดติดตามกันไว้เลยนะครับแล้วก็กดแชร์กันออกไปเยอะๆเพื่อที่ว่า
มาขอโชคมาขอลาภ ได้หมด ปู่
FC แล้วก็ท่านผู้ชมท่านอื่นจะได้เห็นนะครับผมแล้วก็จะได้มามีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ได้ทำหลายอย่างเลยเนาะ
ค่ะได้ทำหลายอย่างประทับใจมากค่ะ
ประทับใจมากดีดีมากได้มาซ่อมร่างได้เจอคนมา
ก็ไม่ไป
72 27
เยอะแล้ว
ที่ไหนแล้ว
อีกแล้ว เลขตัวนี้ช้ำใจเองเลย
สาธุค่ะได้ดูแลตัวเอง
เลขทูบ 72เลขทูบ27นะครับท่านผู้ชมมาแล้ว
เหลือตัวสุดท้าย
จุดรู้บ้านลุงยอดเมื่อวานก็ 27
ค่ะ
อือหือมาแล้วสองจุด
งวดก่อน 27 อันเลยหาซื้อไม่ได้นะครับท่านผู้ชม27
ค่ะ แล้ววันนี้เห็นแม่ชีออกกล้องได้ไหมคะ งั้นหนูขออนุญาตที่คุณแม่ชีเขียนเลขที่บอกได้ไหมให้พี่น้องป้องปายเป็น
คลิปรวมกันเลย
อ่า
แนวทางเนาะ อย่างนั้นคุณแม่เพ็ญคุณแม่ชีอนุญาตแล้วเดี๋ยวขอแม่ชีแม่เพ็ญเชิญมาเฉลย เลขเด็ดหน่อย
ขอไป
<laughs>
เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทาง
แม่ชีให้มางวดเนี้ย
เอ้ย
นะ
อ๋อครับ
งวดนี้อันนี้ก็ขอเป็นแนวทางนะคะแม่ชีให้ไว้
ครับเป็นแนวทางครับแม่
927
อุ้ย
วิ วินั่นตรงนั้นเลยตรงกันก็เลขทูบเลย
อุ้ย อุ้ย แม่เจ้า
27
คือแม่ชีมานั่งตรวจอิติปิโสที่
ที่บุญนะคะอยู่ที่บุญนะคะ
ถ้าเกิดตัวสุดท้ายมาเลข9ตรงกัน3ตัวเลย
นี่นะ108 เนี่ยแม่ชี เอามุ้งกดอ่ะนั่งสมาธิตรงนี้นะ
แม่เจ้า
927 27มาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเลข 9
โส 108
โอ้โห
เราดูว่าจะเป็นเลข 9ไหม
รออะไรสาธุสิ
สา
<laughs>
ธุ
ขนลุกอ่ะ
กลางคืนเนี่ย
แต่ว่าตรงกัน27
อาจารย์ก็ไม่หลับ
โอ้โห
สัก 927
คนที่มาปฏิบัติหรือมานั่งกรรมฐาน
อีกตัวเดียว
<laughs> ครับ
แน่นอน
นะคุณแม่เดี๋ยว มาค่ะคุณแม่เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน
ครับครับเราลุ้นพร้อมกัน
ก็
จะดูแลหน่อย
คุณแม่ได้มาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างที่ได้มาอาสมโลคยาได้มาไหว้ปู่
แม่ชี แต่ว่าจะไม่มานั่งกลคือปล่อยให้พื้นที่ท่านอิสระแต่ท่านก็
แล้วเป็นยังไงพอได้มาที่นี่ค่ะ
มันรู้สึกอบอุ่นอะค่ะ
นั่งเนี้ย ขางกดเลย
มันอบอุ่นแล้วก็ได้ทำหลายๆอย่าง
ภาพเตือนใจนะ มันเป็นภาพที่แบบ
แล้วก็ปู่ก็สอน
ครับ
แล้วก็
โอ้โหขนลุกเลย
มีอะไรประทับใจเยอะ
เพราะ
ต้องมาด้วยตนเองนะคะถึงจะลึกซึ้ง
ไป
อืมครับ
ถ้ามาคนที่มาด้วยตนเองก็รู้ด้วยตนเองนะคะ
ครับ
ถ้าอยากรู้ลึกก็มาด้วยตนเองนะคะ
ที่เราก็เอากดมากาง
ครับแม่
ค่ะมาเลยมากราบเลยไม่ไกล
อืมครับแม่ขนาดอยู่ชลบุรี500กว่าโลยังมาได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะชลบุรีค่ะอยู่ชลบุรีแต่
อืม
มาด้วยใจค่ะ
ครับแม่ อืมเดี๋ยวขออนุญาตถามแม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ เลข9เลข894นี่คุณแม่ได้มายังไงครับแม่
ไม่รู้เพราะว่าถ้าถามว่าได้มาจากไหนเพราะดูหลายสำนักอะนะขึ้นมาแต่จำไม่ได้เพราะว่านวดอยู่แล้วก็แบบละจากการที่ทำงานอยู่อะเห็นปุ๊บก็รีบซื้อเลย
อืม ครับผมโอ้
มันมีใจบอกว่าตัวนี้แหละตอนแรกจะเอาตัวละ50 บาทจะเอาไปทำไม50 บาทไหนๆก็จะรวยแล้วเอามัน100เลย
ก็เอาเ
ครับ
<laughs> อ่า
ป็นฉลาก
ใช่
กินแบ่งไปเลย
ใช่
เออ
เป็นของรัฐบาลไปเลย
ค่ะ
ครับแม่ก็
คือได้รู้จักมาจากน้องนิว
ครับ
แต่ก็นึกว่าเอ๊ะเบอร์น้องนิวอยู่ไหนอะไรหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยความนึก
อืม
อยู่ดูในกล้องทำไมแก่จังพอมาดูตัวจริงนี่หล่อมากเลย
เออ โอ้หล่อมากเลยใช่ไหมครับแม่
อยากเห็นตัวจริงต้องมาดูที่ตัวเองนะถ้าใครอยากเห็นอะ
เออครับครับผมอยากเห็นตัวจริงต้องเดินทางมาที่อาสมอโรคยาเนาะแม่เนาะ
หล่อ มาเลย
ค่ะ
อืมนะครับถึงจะได้เจอเนาะ
พูดเอาจากใจจริงเลยนะ
ครับแม่
ก็
อืม
ที่อาสมอโรคยานะคะ คือ ที่คุณแม่ได้มาเนี่ยค่ะ ก็จะมีการปัดเป่าเสริมดวง เหมือนกับว่าปัดอะไรสิ่งที่ไม่ดีพาขอขมากรรม
ครับ
อาจารย์ปู่ถ้าได้เจออาจารย์ปู่คุณเบนก็จะมีการปัดเป่า
ครับ
นะคะ แล้วก็พี่น้องเสกสรรได้อยู่ที่นี่ในการปัดเป่าอาจารย์ปู่ไม่ได้เรียกร้องเลย จะมากี่คนก็ได้นะ
ครับ
ให้เตรียมโป่งคายมาชุดเดียว ก็จะมีข้าวสารเนี่ย5
อืม
กิโล น้ำ3 แพ็คไข่ 1 แผง
ครับ
อาหารแห้ง1 ชุด
ครับ
ปัจจัยตามกำลัง แล้ว ข้าวสารอาหารอะไรต่างๆค่ะ อาจารย์ปู่ท่านจะไปนำแบบว่างานปริวาสงานธุดงค์คนพิกลพิการหรือโรงเรียน
ครับ ครับ
นะคะ เพื่อที่จะต่อบุญให้ด้วย
ครับ
นะคะ เป็นยังไงพอได้ปัดเป่า
โอ้โล่ง
อ๋อครับ
เหมือนก็เกิดใหม่อะค่ะ
โอ้เหมือนเกิดใหม่
เหมือนเกิดใหม่
ค่ะ
อืมเหมือนเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง
หลังจากที่ทุกข์มานานนะคะ
ครับแม่
ค่ะแต่ว่าอย่างที่อย่าง อาจารย์บอก ข้าวถุง น้ำแค่3 แพ็คได้เนี่ยไข่มา5 แพ็ค
โอ้โห
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณเบนจะเตรียมไป
ค่ะ ใช่ไข่มา 5 แพ็ค
ให้กับโรงเรียนเพราะว่ามันเยอะ
น้ำ9 แพ็ค
ว้า
อืม
ถวายกับปู่ไปน้ำ 9 แพ็ค
อืมก็คือเตรียมมาเยอะพอสมควรเลยเนาะแม่
ใช่แล้วก็ มาม่าด้วยแล้วก็ปลากระป๋องด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็น้ำตาล
ครับ
อืม
คือเอามาครบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าปังอีกจะมากกว่านั้น
ดีดี
โอ้ถ้าปังงวดนี้อีกมาอีก
มาอีก
อืมครับสาธุเนาะแม่เนาะก็สาธุสาธุนะครับ
จ้า จ้า
ก็แม่ชีให้มา
โอ้ไหนขอดูสิ
อ่ะ
927อันนี้ได้3ได้273
อื
อุ้ยหวิดกันแค่ตัวเดียวแต่หลักๆมีเลข2772
ม ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
ขนลุกแล้วเมื่อกี้แค่บอกว่า927แล้วก็27ออกมาก่อนเลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
คิดว่าแต่จะเป็นเลข9 อีกตัวหนึ่งเออ
อัศจรรย์มากเลย พูดสาธุปู่นะคะ
สาธุสาธุ
ปู่สุดยอดจริงๆนะคะพี่น้อง
ครับผม ครับ
มามีโอกาสก็มากราบมาไหว้ นะคะ
ให้มันออกเด้อปู่เด้อเลขตัวนี้
ใน แต่ละวันตอนนี้พี่น้องที่ได้ ร่วมอธิษฐานจิตผ่าน YouTube น้องนิวอะค่ะสำเร็จกันอย่างนี้เลยนะ
ครับ อ๋อ
ผ่านไลฟ์อย่างนี้เลยแล้วก็อธิษฐานจิตหลักแสนนะครูเบนบอกแล้วปู่ให้หลักแสนขึ้นเลย
ครับ ครับผม
หลักแสนหลักล้านเลย
ค่ะ
ครับผม
นะคะที่มาอยู่ตรงเนี้ยพี่ดาเนี่ยหลักล้านเนี่ยคุณแม่หลักแสนแล้วก็มา
นะคะ
ครับ
ผ่านดู YouTube น้องนิวเนี่ยอธิษ ฐานจิตผ่านเนี่ย
อ๋อครับ
ใหญ่จะได้มาร่วม
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นแค่คนเดียวเนาะเป็นหลายคนเป็นหลายท่านมาก
นะคะ เป็นหลายคน ใช่แล้วก็แต่คุณแม่ท่านเนี้ยที่ครูเบนบอกว่าเพิ่นมาบูชาลูกแก้วนี่แหละได้ 3 วัน
เออ ครับ อืม
ลูกแก้วว่าสาวหลง
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ ขี้ผึ้งใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าพี่น้องก็มาบูชากันแล้วก็พากันปังกันอย่างทั่วหน้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้อง31 มีนาคมนี้นะคะมาร่วมสวดแล้วก็มาเสริมดวงได้
ครับผม ครับผม
แล้วเดี๋ยวน้องนิวจะมาด้วยเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องได้ร่วมด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะแล้วเริ่มประมาณกี่โมงคะครู
เดี๋ยวมาเจอกันเลย
1 ทุ่มค่ะ
เบน อืม
แต่คุณเบนแนะนำมาสัก6 โมงเย็นมาทานข้าวก่อนคุณเบนเป็นเจ้าภาพลงทาน
อ๋อ ครับครับผมก็ถ้า
ค่ะ
FC แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่ตอนนี้เนาะสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรครูเบนได้เลยเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะรีบรีบรีบจองเทียนจะเต็มแล้วนะคะคือเทียนเต็มเร็วมากใช่ค่ะ
อา ครับ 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 มีท่านผู้ชมในคอมเมนต์มาขอเบอร์ ถ้าท่านผู้ชมตัวจริงจะรู้เลยว่าคนที่ดูช่องแอดมินบ่อยๆแอดมินจะลงมาให้ท้ายคลิป
อืม
ใช่ใช่
นะครับก็คือจะรู้แต่ส่วนใหญ่ FC ยังดูไม่จบ
ดูให้จบค่ะได้เห็น
พอดูไม่จบ ครับก็เลยคอมเมนต์มาว่าขอเบอร์หน่อยแต่พอดูจบแล้วเขาก็เห็นเองนะครับผมหลักๆท้ายคลิปเนาะครูเบน
เออ ค่ะ โอเค
ครับผมก็
สาธุสาธุ
ไปเดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวเราไปดู
ไปดูเลขธูปกันนะครับโอ้ยขนลุกเลย27แอดมินขนลุก
ค่ะ
ตรงกันนะคะ
เออ
คิดว่าลูกตัวสุดท้ายจะเป็นเลข9 <laughs> แต่ไม่ใจไม่เป็นไรผิดกันแค่แต้มเดียว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นเลขข้าวก็คือตรงกัน 3 ตัว
ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเลข9 ตรงกัน 3ตัวเลยนั่นนี่
ค่ะ
<laughs>
นะที่อาสมอโรคยานะคะ อาสมอโรคยาบ้านคอกเพชรนะคะ บ้านเลขที่265หมู่4นะคะหลายคนบอกอยากรู้บ้านเลขที่นะคะ
ครับ
265หมู่4ตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ท่านผู้ชม
สาธุพี่น้องเต็มเกาะนะคะพี่
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
น้อง ลูกมาเต็มเกาะ
ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านไหนอยากจะนะครับเดินทางมาที่อาสมก็จับ
นะมาจาก
GPS มาได้เลยนะครับท่านผู้ชม
เพื่อนกำลังมาพรุ่งนี้เกาหลี
อาสมอโรคยาจังหวัดบุรีรัมย์
มา
ใช่ค่ะจับ GPS มาได้เลยว่าอาสมอโรคยาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไป อ่า ใช่ใช่ครับผมเนาะ ครับ
มาถึงที่เลยเนาะ
หรือว่าถ้า นะครับเป็นเลขทูปนะครับท่านผู้ชมเนาะ7273นะครับท่านผู้ชม273เม็ดเดียวเลยนะครับ273นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรของครูเบนนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากติดต่อสอบถามนะครับผมที่มาที่ไปนะครับ ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเสนอเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ